สวัสดีค่ะ ก็พบกับช่องของ E la channel อีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่น้ำตกเจ็ดสาวน้อยจังหวัดสระบุรีนะคะ ได้ยินเสียงน้ำตกอยู่ข้างหลังเลยอะ่ะ วันนี้เราก็จะมากางเต็นท์2วัน1คืนกันนะคะ แต่แบบว่าเรามาถึงนี่มันก็5 โมงเย็นแล้วอะ่ะเขา เข้าชมน้ำตกไม่ได้แล้ว แต่ว่าเราต้องไปกางเต็นท์เตรียมที่พักคืนนี้กันก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยไปเที่ยวน้ำตกไปชมน้ำตกกันเนาะ โอเค จะสนุกขนาดไหนไปดูกันเลย โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าลานกางเต็นท์นะคะ ลานนับดาวนะ อยู่ข้างหลัง เห็นไหม ห้องน้ำก็อยู่ใกล้ๆเลยค่ะ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวไปเตรียมที่พักกันก่อนนะคะ นี่เราให้ดูจุดกลาง ร่มรื่นอยู่นะ ห้องน้ำก็อยู่ใกล้ๆเลย วันนี้เป็นวันธรรมดาค่ะ คนน้อย บรรยากาศก็ช่วงประมาณ5 โมงเย็นนะคะ มีเจ้าถิ่นด้วย2ตัว บรรยากาศจุดกางเต็นท์ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ และนี่ก็คือที่เราจ่ายไปตอนเข้ามานะคะ 2 คนรถยนต์1คัน 130 บาท นี่เต็นท์เราก็เสร็จแล้ว มีเปลมาด้วย2อัน เดี๋ยวพาเดินไปดูห้องน้ำค่ะ เห็นเขาบอกว่าห้องน้ำสะอาด ห้องน้ำอยู่ใกล้ๆเต็นท์เลยอ่ะ เดินไม่ถึง 20 เมตรหรอก ห้องน้ำหญิง ก็ ประมาณนี้ เดี๋ยว เตรียมของทำกับข้าวกินกันแล้วค่ะ ก็จะทำซุกี้กินกันนะคะวันนี้ โอ้ จุ่มลงไปเลย มีอะไรก็ใส่ลงไป หมูนุ่ม ใส่ลงไปเลย คนถ่ายก็ถ่ายไม่ให้สัญญาณเลย ใส่ถุงไว้ก่อน อันนี้ก็หมูเหมือนกันหมูนุ่มเก็บไว้ก่อน มีวุ้นเส้นนะมีมาม่าด้วย นี่คือเสบียงของเรา ขนมนะจ๊ะ มีมาม่าด้วย จะกินอะไร ขนมเก็บไปก่อน รอบนี้เราเตรียมตัวมาดีนะคะเราพกมะนาวมาด้วยไว้ใส่ตามมุมเต็นท์นะคะกันพวกทากพวกสัตว์มีพิษมันกลัวแบบกรดในมะนาวอ่ะอันนี้เอามากันไว้ก่อน อากาศก็เย็นขึ้นเรื่อยๆนะคะตอนนี้ กำลังเย็นสบายเลยแหละ อากาศเย็นๆแบบนี้เราก็ต้องมากิน หมูจุ่มสุกี้หมูกระทะใช่เลย น่าจะได้แล้วแหละ แอบร้อนอยู่เนาะ ยาวเกินไปแล้ว เห็นควันไหม ได้อยู่เนาะ เห็นควันไหม อากาศเย็นน่ะ ตอนเช้าก็บรรยากาศประมาณนี้นะคะทุกคน เมื่อเช้าตอนตี 5 6 โมงอุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ 20 องศา บรรยากาศดีมากๆเลย เงียบสงบดีด้วย คนน้อย นี่ที่เรามาก็จะเป็นช่วงเดือนปลายเดือนธันวาคมนะคะ เดินทางจากกรุงเทพมาใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมง เดี๋ยวเราไปนอนเล่น ในเปลดีกว่า อันนี้เป็นค่าเข้าน้ำตกนะคะ คนละ 20 บาท ไม่รวมกับค่าที่เราเข้ามาอุทยานตอนแรกนะ อันนี้จ่ายต่างหาก โอ้ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ทุกคนดูสิ คือนี่แบบช่วงเดือนธันวานะ แต่แบบน้ำยังเยอะอยู่เลยอ่ะ แล้วก็ใสด้วยอ่ะ โอ้ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยค่ะ มาเดินเล่นอะ ตอนนี้ก็แบบ กี่โมงอะ8 โมง คือบรรยากาศโคตรดีเลย โอ้ มีเด็กนักเรียนมาเข้าค่ายลูกเสือด้วยนะ เนี่ยค่ะทางเดินก็จะประมาณนี้เดินง่าย จากทางเข้าเมื่อกี้เราเดินลงมาก็เจอน้ำตกเลยอ่ะ โอ้ เช้าๆคนไม่เยอะ อุ้ยโคตรดีเลยอ่ะ ดูน้ำดิ โอ้ อันนี้ชั้นที่ละเท่าไหร่อ่ะ น้ำตกชั้นที่1ไปขวามือสะพานข้ามภาคไปขวามือ
แสดงว่าชั้นหนึ่ง แสดงว่าชั้นหนึ่ง เป็นชั้นแรก
ไปเดินเล่นตรงนั้นดีกว่า
สะพาน
สะพานข้ามภาค ห้ามลงเล่นน้ำบริเวณนี้ ว้าว เอาให้ดูความใส <gasps> โอ้ my god น้ำสีแบบ ฟ้าอมเขียวนิดๆอ่ะ โอ้ my god ชอบนะ ใครว่างๆก็หาเวลามาพักผ่อนบ้างนะคะทุกคน อันนี้เราก็ข้ามสะพานมาแล้วนะคะ ข้างหลัง เป็นสะพานข้ามภาค ตอนนี้เราก็อยู่เป็นพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา อันนี้เรากำลังจะไปน้ำตกชั้นที่2ถึง7นะ ก็คือขึ้นไปฝั่งนี้ เช เส้นทางศึกษาธรรมชาติดงพญาเย็นนะคะ ชั้นที่2ถึง7เหรอ เราก็คงเดินไปเนี่ย อากาศเย็นอะ ดงพญา <laughs> ดงพญาเย็นมีชื่อเดิมว่าดงพญาไฟ เขาบอกว่าอะไรอะอากาศเย็นดีไม่มีเวลาไหนที่จะอากาศร้อนเลย ไม่สมควรเรียกว่าดงพญาไฟ จริง อ่านป้าย โอ้ เดิน เราชอบเถาวัลย์อันนี้ ไปเลย ได้ยินเสียงน้ำตกอยู่นะ อยู่ฝั่งเนี้ย น้ำตกอยู่ฝั่งนี้ เมื่อกี้ที่เด็กเขาเล่นกันน่ะ มันคือชั้นที่1เช้าเช้าแบบนี้ดีนะ นักท่องเที่ยวไม่เยอะ โอ้ นี่ต้นอะไรอ่ะ อ๋อสวยนะ ใจจริงก็คืออยากเดินไปถึงชั้น7เลยนะ คิดว่าเขาน่าจะเปิดให้เที่ยวอยู่ ไปดูกันก่อน ตรงนี้เขาบอกว่า ห้ามลงเล่นน้ำบริเวณนี้นะคะ บรรยากาศตรงนี้ดีอ่ะคน นี่ดอกอะไรก็ไม่รู้อ่ะ อ๋ออันนี้ชั้นที่3ลำพูป่า โอ้โห ดูสิ สวยนะ วันนี้ใช้คำว่าสวยเปลืองมาก น้ำน่าจะมีตลอดทั้งปีนะคะ คิดว่า ดูสิ ดูชั้นนี้สิ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ มีเฟิร์นหางกระรอกขึ้นด้วย มันจะชอบขึ้นบริเวณที่ชุ่มน้ำ ดูวิวข้างหลังดิ โอ้โห ตรงนี้เล่นไม่ได้นะคะ โอ้โห แบบ สวยอ่ะ อันนี้ชั้นที่ 4 ยางนา โอ้ my god สวยมากเลย ดูดิ ดูดิ อลังอ่ะ มีปลาตัวเล็กๆด้วยนะในน้ำอ่ะ ใครเอาขยะมาทิ้งตรงนี้ เก็บกลับไปด้วย
พวก
แล้วเราก็ยังเดินกันต่อไปเรื่อยๆ เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะคะตรงเนี้ย โอ้มีต้นมะพร้าวด้วย <laughs> นี่ดอกอะไร เห็นไหม ถ้าตอนช่วงหน้าฝนน้ำคงขึ้นมาถึงตรงเนี้ย โอ้ยดูน้ำดิ ยังใสอ่ะ เดินกลับ ชั้นที่5มะแฟน ต่อไปก็จะเป็น ชั้นที่6
ยิ้มของเธอ มันช่างหวาน เธอยิ้มให้กันแบบนั้นหมายความว่าไง สายตาเธอ มันช่างซึ้ง แบบนี้ก็คงต้องคิดว่าเธอมีใจ เธอรักกัน เธอยังไม่ทันได้พูดหรอก แต่ที่เห็นคนดูจะไม่ความอย่างนั้น เดาใจไว้แล้วว่าเธอรักฉันแบบที่ฉันรัก ผิดถูกไม่รู้คนเดียวที่รู้คือเธอเท่านั้น ช่วยบอกสักนิดทุกเรื่องที่คิดทุกเรื่องที่ฝันตรงใจเธอนั้นไม่ใช่แค่ฉันรักเธอฝ่ายเดียว ทุกทุกอย่าง ที่ฉันเพ้อ ก็คิดว่าไม่เข้าข้างตัวเองมากไป เธอไม่บอก ไม่เป็นไร
บริเวณนี้ก็ห้ามเล่นน้ำนะคะ อ้าวให้ดูความเขียวของ น้ำสีเขียว อันนี้ชั้นที่6สาวน้อย6มาฝ่อ ใช่ไหมอ่านถูกไหม เออชั้นนี้ก็สวย ไปค่ะ คงเล่นได้แต่ชั้นที่1หรือเปล่า สวยไหม และนี่ก็คือ น้ำตกชั้นที่7มะเดื่ออุทุมพร โอเค ก็น่าจะได้ชมกันเป็นที่พอใจแล้วนะคะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้เนาะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พักผ่อนกันเยอะๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย